Du kan vattna, kan jag hugga ved.
<laughs>
Va? Eller?
โอเค
See, this is falling down.
เบิ่งดูค่ะทุกคน บ่อน้ำกะสิพังนะคะ เราอยากออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้เรากำลังมีกล้ามเนื้อแขนเราก็ยังกำลังมีเนื้อหนังขึ้นมานะคะ ขี้โพเขากะกำลังออก <laughs> มื้อนี้อากาศร้อนมากค่ะทุกคน 30 องศา ร้อนคักร้อนแน่
You don't do?
Jo.
Nej.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่า ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจส่งพลังบวกเขียนคอมเมนต์อวยพรให้พ่อใหญ่ฝรั่งหายป่วย ให้เราได้ไปเที่ยวเมืองไทย แล้วก็อวยพรให้ข่อยได้เก็บบลูเบอร์รี่ได้เงินหลายๆนะคะข่อยขอกราบขอบคุณงามๆนะคะ แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งนะคะ คุณป้าเกศสิริวัลนะคะ ที่แนะนำให้ถ้าร้านค้าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็อยากให้ตั้งชื่อว่ามาดามบ้านนอกมินิมาร์ทนะคะก็เข้าท่าดีนะคะชื่อนี่เพราะว่าคุณป้าเกตบอกว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงจากการที่ข่อยทำ YouTube แล้วก็เงินเดือนแล้วก็เอามาเฮ็ดร้านค้านะคะก็ถ้าเบิ่งนะคะทุกคนว่าข่อยสิใส่ชื่อนี้หรือเปล่า ตอนแรกข่อยนะตั้งใจที่จะเฮ็ดเป็นให้หลานสาวหลานชายกับหลานสาวนะคะ เป็นลูกของลูกชายนะคะชื่อน้องเบสน้องเบลนะคะเริ่มต้นข่อยว่าจะตั้งชื่อว่าเบสเบลมินิมาร์ทนะคะ แต่ว่าคุณป้าก็เลยแนะนำให้ใส่ชื่อมาดามบ้านนอกนะคะเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนค่ะว่าข่อยจะใส่ชื่อหยังดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นข่อยก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณป้าเกศสิริวัลด้วยมาด้วยณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะเมื่อนี้ข่อยเลิกงานตะเวนนะคะข่อยมีนัดกับหมอตอนบ่าย 2นะคะ เพราะว่าข่อยหน้ามืดแล้วก็ความดันต่ำนะคะในช่วงหนึ่งข่อยก็ได้กินยาที่หมอแนะนำให้ไปซื้ออยู่ร้านขายยาละค่ะ แล้วข่อยก็หยุดกินไปนะคะ แล้วก็เลยมาเป็นหน้ามืดอีกก็เลยไปหาหมอนะคะ กะหมอก็บอกแต่ว่าให้พักผ่อนแล้วก็กิน ยาแล้วก็ออกกำลังกายแหละค่ะแต่ว่าข้อยก็ไปเก็บแต่บลูเบอร์รี่นะคะช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้พักผ่อนแล้วก็นอนน้อยพร้อมนะคะ หมอก็บอกว่าต้องนอนอย่างน้อยมื้อละ8ชั่วโมงนะคะ <laughs> ข้อยก็นอนประมาณมื้อละ4ชั่วโมง5ชั่วโมงเองนะคะ เพราะว่าไปเก็บบลูเบอร์รี่มาแล้วก็มาทำความสะอาดบลูเบอร์รี่แล้วก็มาอัด YouTube ลง YouTube นะคะกว่าจะได้นอนก็ตี 1ตี 2นะคะบางมื้อแล้วก็ตื่น6โมงเช้านะคะก็เลยนอนน้อย แต่ช่วงนี้นะบลูเบอร์รี่ก็บ่มีแล้วล่ะค่ะก็จะ
Det går vatten på bla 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 bla.
หาเวลาพักผ่อนนะคะโอเค I can talk in.
See this potatis.
อ๋อ แสลง
Ta in.
โอเค ta in.
Ja, så.
เบิ่งถั่วนี่ดูค่ะทุกคนกำลังสิใหญ่ โอ้ยสิได้ตำบักถั่วบัดนี้ล่ะค่ะ ทุกคนมืออือกันใหญ่แล้วนะคะ เบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งค่ะเบิ่ง ปีหน้าจะปลูกหลายๆเลยค่ะบักอือ เบิ่งดูค่ะ มื้อนี้อากาศร้อนแฮงพ่อใหญ่กะเลย แก้เสื้อทุกวันเลย ช่วงนี้ เบิ่งค่ะทุกคน ข่อยสิได้กินตำหมากถั่วแล้วเบิ่ง ดกดก โอ้ย ดกฮ้ายสะออน เบิ่งค่ะ เบิ่งดูค่ะทุกคน ดอก พุ้นน่ะ น้อยๆ นะ เป็นตาดกคัก ดกคักดกแน่ ออนซอน สิซิมหมากถั่ว อันนี้นะคะ มันบ่แม่นหมากถั่วฝักยาวเด้อค่ะ มันเป็นหมากถั่วสั้น บ้านเฮาก็สิเอิ้นหมากถั่วพุ่ม ยังบ่ล้างเลย หวานมากเลยค่ะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันยังบ่ใหญ่เต็มที่นะคะ ปีกายนี่ข่อยปลูกบักถั่วม่วง แฮ่งหวานกว่าบักถั่วอันนี้ค่ะทุกคน บักถั่วม่วงน่ะแซ่บหวาน อันนี้ก็หวานคือกัน เบิ่งเด้อค่ะ หอม มะเขือเทศพันธุ์นี้ก็กำลังออกหมากนะคะทุกคน พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่หวานนะคะ เป็นพันธุ์ที่กินเล่นนะคะทุกคน นี่ แต่ว่าพันธุ์อยู่ที่ผนังบ้าน อยู่ข้างบ้านนะ เป็นพันธุ์เขาเอิ้นนะ มะเขือเทศเชอรี่นะคะ มันก็จะเป็นลูกกลมๆ นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นลูกลีๆ นะคะ บ่แม่นลูกกลม แซ่บนะคะทุกคน เบิ่งพระเอกด้วยค่ะ พระเอกแก้เสื้อสู้
Varför gör du not help me?
<laughs> I make film. Yes, I can help. แต่ว่าเธอคือบ่ซอยฉันว่าซั่นนะ <laughs> ผักกาดนี่นะ เขาเอิ้นผักกาดแก้วล่ะค่ะ บ้านเฮา กรอบแซ่บคักแซ่บแน่ ที่จริงนะข่อยหว่านหลายๆ นะคะ มันยังบ่เกิด มันมาเกิดหล้า เนี่ยค่ะ ข่อยเก็บไปก่อน มื้อนี้ข่อยว่าจะเฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังบุ ข่อยซื้อสเมอร์เดย์มา ข่อยก็สิเฮ็ดให้พ่อใหญ่กิน เบิ่งดูค่ะทุกคน นี่มันกำลังสิห่อ นี่มันสิห่อ โอ้ย กรอบคักกรอบแน่ค่ะทุกคน
Take away like this.
เบิ่งบักเขือเคียดูค่ะทุกคน หน่วยใหญ่คักหน่วยใหญ่แน่
Kanske måste ta hela den.
เนี่ย
Jag vet inte. Nej. Gör ingenting.
เพิ่นน่ะค่ะทั้งดกพร้อม เบิ่งดูค่ะทุกคน โอ้ย อันนี้มันบ่แม่นเชอรี่ มะเขือเทศเชอรี่ดอกค่ะ
Make pinne.
มันจะเป็นมะเขือเครือใหญ่นั่นล่ะเนี่ย ข่อยว่ามันเชอรี่นะคะ เพิ่นน่ะ
Here is one också.
เต็มเลยค่ะทุกคนเบิ่ง ใหญ่คักใหญ่แน่เบิ่ง ค่ะทุกคนเรามานั่งคุยกันกับบรรยากาศชิลๆตอน3 ทุ่มกว่านะคะ มื้อนี้ข้อยได้คุยกับพ่อใหญ่ฝรั่งเรื่อง เดินทางไปเมืองไทยนะคะ หมอโทรมาหาเราเมื่อเช้านี้นะคะ ว่านัดเราตรวจเลือดอีกวันที่ 16 เดือนสิงหานี่ค่ะทุกคน ครั้งที่แล้วนะตรวจไป ค่าของเลือดนะ ติดเชื้อในกระแสเลือดนะอยู่ที่ 3 mg นะคะ แล้วมื้อนี้หมอก็โทรมา หาเราอีกนะคะ ว่าจะให้ จองมื้อนัดตรวจนะคะ มื้อนัดตรวจก็คือวันที่ 16 สิงหานะคะก็ถ้าฟังผลอีกนะคะว่าเป็นจั่งใดแล้วเราก็คุยกับหมอเรื่องหัวเข่าเลาพร้อมนะคะ ว่า เพราะว่าหัวเข่าเลาน่ะ ปวดนะคะ แล้วเลาก็มีความรู้สึกว่า ขาเลาอ่อนแรงพร้อมนะคะ มื้อนั้นเลาก็ล้มนะคะ มื้อวานนี้เลาล้มจนว่า ขากะบาดเบิดแล้วก็แขนพร้อมนะคะ ไคอยู่เลาน่ะเอาแขนไปค้ำ เสาไว้นะคะ เสาอยู่ในคอกไก่นะคะ คันแม่นเลาล้มแบบบ่ได้ค้ำไว้น่ะ หัวคงจะฟาดพื้นนะคะทุกคน แล้วมื้อนี้น่ะข้อยกับเลาน่ะก็เลยคุยกันเรื่องเดินทางไปเมืองไทยนะคะ ข้อยก็เลยบอกเลาว่าคันไปเมืองไทยนี่คันเจ้าเป็นอาการแบบนี้ มันก็จะยากลำบากข้อย ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็น ภาระของข้อย ข้อยว่าจั่งซี้ข้อยอยากไปเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่าง คันเจ้าร่างกายบ่แข็งแรงข้อยก็บ่อยากให้เจ้าไป ข้อยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วเลาก็เลยเศร้าเสียใจนะคะ แล้วเว้าคำหนึ่งเฮ็ดให้ข้อยน้ำตาตกในนะคะทุกคน เลาว่า เราต้องการที่จะไปเมืองไทย อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเราที่จะเดินทางไกลว่าซั่นค่ะ แล้วเธอบ่อยากให้ฉันไปนำก็เพราะว่าอันดับแรก เธออยากอายคนว่าฉันน่ะมีตาเดียวว่าฉันตาบอดข้างหนึ่งแม่นบ่ว่าซั่นค่ะ แล้วก็อันดับสองเธอย้านฉันน่ะเป็นภาระของเธอในการเดินทางไปเมืองไทยว่าซั่นค่ะทุกคน คือความตั้งใจของเลาอยากไปแรงน่ะค่ะ พอข้อยเว้าแบบนี้ เลาก็เลยเสียใจน่ะค่ะ ข้อยก็เลยบอกว่า ข้อยก็เลยให้กำลังใจเลานะคะว่า ให้เบิ่ง ให้หมอ confirm ก่อนว่าคันน่ะเจ้าน่ะไปเมืองไทยแล้วจะบ่เป็นอันตราย ข้อยย้านเจ้าช็อกหรือเจ้าเป็นอิหยังหลาย ข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ เพราะว่าระบบการรักษาความรวดเร็วน่ะ มันบ่คือจั่งอยู่สวีเดน ข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วเลาก็เลยบอกว่าฉันน่ะสิติดต่อประกันชีวิตฉันที่ฉันเฮ็ดไว้ เรื่องถ้าฉันเป็นอิหยังอยู่ในเมืองไทยแล้วสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั้นค่ะทุกคน ข้อยก็เลยบอกเลาว่า คันซั้นก็ค่อยคุยกันอีก ข้อยว่าจั่งซี้นะคะ ก่อนอื่นจะต้องรอฟังหมอก่อน ที่หมอนัดวันที่ 16 น่ะ ให้หมอตรวจอีกก่อนว่าเจ้าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเรื่องค่าของเลือดน่ะก็คงจะดีขึ้นตามลำดับนั่นล่ะ แต่เรื่องหัวเข่าเจ้ากับขาอ่อนแรงของเจ้าน่ะมันมาจากเส้นประสาท ข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ มันบ่แม่นทำงานหนัก มันบ่ได้เกี่ยวกับอันนี้ มันเกี่ยวกับเส้นประสาทของเจ้า ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วเลาก็เลยว่ามื้ออื่นเลาสิคุยกับหมออีกว่าซั้นค่ะทุกคน คือตอนนี้น่ะความตั้งใจของเลาน่ะก็คืออยากเดินทางไปเมืองไทยมากนะคะ เพราะว่า 7 ปีแล้วค่ะที่เลาบ่ได้ไปเมืองไทยตั้งแต่ครั้งสุดท้ายคือปี พ.ศ. 16 นะคะ
Potatis?
Vad potatis?
Vilken potatis? I think you say potatis.
Nej, jag säger inte potatis.
Ja, du säger potato.
นะคะ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2016 พู้นนะคะ เดือนมกรานะคะ ก็ถ้าฟังเบิ่งนะคะ ข้อยก็อยากให้เลาไปอยู่ถ้าร่างกายเลาแข็งแรงนะคะ แต่ก็ FC หลายคนน่ะก็อยากให้เลาไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจของเลา เพราะว่าเลาตั้งใจว่าอาจจะบ่ได้เดินทางอีก นี่ก็เลยอยากไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ <laughs> ก็สงสารนะคะทุกคน ข้อยก็เห็นใจเลาอยู่นะคะ ก็รอฟังไปอีกนะคะ แต่ว่ากำหนดเดินทางของข้อยน่ะ ข้อยน่ะยังบ่ทันได้จองตั๋วดอกค่ะ ข้อยก็รอฟังเหตุการณ์ รอฟังหมออยู่นะคะ ถ้าฟังเบิ่งวันที่ 16 อีกนะคะ แล้วก็วันที่ 16 อีก แล้วก็เราต้องได้ไปสแกนตับไตไส้พุงอีก สิ้นเดือนสิงหาอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น่ะเลาน่ะอยู่ในช่วงระหว่างการตรวจร่างกายทุกเดือนนะคะ เดือนละ 2-3 เทื่อนะคะทุกคน ค่ะข้อยก็อยากให้เลาไปอยู่นะคะทุกคนก็ข้อยก็บ่แม่นคนใจดำใจไม้ใส่ระกำหรอกค่ะ ที่มื้อเช้านี่คุยกันก็เพราะว่าเลาล้มแล้วขาเลาอ่อนแรงน่ะค่ะข้อยก็เลยคิดไปหลายอย่างนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าก็ขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้พ่อใหญ่ฝรั่ง อวยพรให้เลาน่ะหายอวยพรให้เลาร่างกายแข็งแรงจะได้เดินทางไปเที่ยวเมืองไทยน่ะค่ะ เข้าไปในบ้านก่อนค่ะตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะทุกคน ก็ยังบ่ค่ำดอกแล้วก็อากาศก็ ยุงหลายนะคะอากาศมันอ้าวมันร้อนยุงก็เลยออกมา
Mm.
โอเค honey say hello with the FC.
Bye bye FC. Now it's time to go sleep.
<laughs>
Kanske. <laughs>
แล้วก็เป็นเมื่อยๆล่ะค่ะทุกคนตาม เก่าแล้วนั่นล่ะ
Tomorrow you're picking blueberry.
<laughs> มื้ออื่นเราไปเก็บบลูเบอร์รี่อีกว่าซั่นค่ะทุกคนมื้อนี้น่ะข้อย
P4.
คือเราอยาก ให้ข้อยหาให้เพื่อนเรานะคะคือเมื่อวานนี้ไปก็ได้แค่กล่องครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> ก็เลยสิหาให้เพิ่น ให้มันได้ ข้อยสิเฮ็ด smördeig ให้พ่อใหญ่ก่อนนะคะ ตอนนี้เรายังบ่หิวดอกค่ะแต่ว่าช่วงที่เราจะ เปิดเบิ่งรายการทางโทรทัศน์นะคะแล้วก็จะรู้สึกหิวเขาก็จะเฮ็ดไว้นะคะ
Ska du vara hemma imorgon?
หืม
Ska du vara hemma imorgon? Va? How you do that? Nej, måste take the plåten.
Ja, I gonna
Bättre ta plåten. Mm, jag kan hjälpa om du väntar lite.
โอเค
Ta plåten.
อ่า
Du har inte startat ugnen. Det ska du lägga där i.
อ๋อ in ugnen.
Du måste starta. Jag får ta en spade också.
Ja. Ja.
Now is kebab is rulle.
อ๋อ
Now is pizza-rulle.
<laughs>
Okej, you wanna have it?
Ja, I gonna have.